คลิปนี้นะคะเปียวจะให้ดูงานที่เปียวทำนะคะ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าตัดผ้าถุงแล้วเออกลัวเอามาใส่ไม่ได้นะคะ หรือว่ายังไม่แน่ใจไซส์ตัวเอง ให้สั่งตัดแบบนี้เลยนะคะ ทรง ป้ายตะขอนะคะ แบบป้ายตะขอ ผ้าตัวนี้นะคะ เวลาเราสั่งตัดเนี่ยเราสามารถปรับตะขอได้เลยนะคะ อ้วนขึ้นผอมลงเราก็ปรับได้นะคะ โดยที่ยังไงอะไม่ต้องเอ่อแบบไม่ต้องไปแก้คือเราแค่เย็บผ้าเป็นแล้วก็ใส่ตะขอเลื่อนตะขอได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาไปให้ช่างทำเราทำได้เองนะคะ เวลาเราอ้วนขึ้นผอมลงสามารถใช้ผ้าใช้แบบทรงนี้ได้เลย สามารถสั่งตัดกับที่ร้านได้เลยนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะ ตัดจากผ้าวาดนะ สวยมากเลยผ้าวาดลายนี้นะคะ ผ้าวาดของเพื่อนยังมีอยู่หลายๆสีนะคะ ทักมาถามได้นะคะ มีเยอะมากๆเลยตอนนี้เข้ามานะคะ ก็สนใจตัวไหนก็ยังสั่งกันเข้ามาได้ แล้วก็ลูกค้าท่านนี้นะคะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะผ้าวาดเสร็จแล้วจ้า